ตอนที่ 8 การพึ่งพาอาศัยและการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจ ลักษณะทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ระบบเศรษฐกิจไทยเป็นระบบเปิด มีการส่งออกสินค้าและบริการไปยังต่างประเทศ ระบบเศรษฐกิจไทยเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทวิลักษณ์ คือระบบเศรษฐกิจที่สามารถแบ่งออกเป็นสองภาคเศรษฐกิจ โดยแต่ละภาคจะมีความแตกต่างทางโครงสร้างเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น ความแตกต่างของระดับการพัฒนาแยกได้เป็นชนบท เมือง ความแตกต่างของกิจกรรมเศรษฐกิจอาจแบ่งแยกเป็นภาคเกษตรกรรม นอกภาคเกษตรกรรม ความแตกต่างของระดับการใช้เทคโนโลยีแยกได้เป็นระดับดั้งเดิม สมัยใหม่ หรือแม้แต่ในเชิงวัฒนธรรมก็สามารถแยกได้เป็นเศรษฐกิจวัฒนธรรมดั้งเดิม และเศรษฐกิจสมัยใหม่ ระบบเศรษฐกิจไทยมีลักษณะการพึ่งพาการส่งออกและการนำเข้า ระบบเศรษฐกิจไทยมีลักษณะการพึ่งพาการเงินระหว่างประเทศ ระบบเศรษฐกิจมีลักษณะการกระจายความเป็นเจ้าของในทรัพยากรที่ไม่เท่าเทียมกัน ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน โดยกลุ่มที่เป็นเจ้าของทุนและมีการศึกษาสูงจะได้รับผลตอบแทนที่สูง แต่กลุ่มแรงงานไร้ทักษะและเกษตรกรมักจะได้รับผลตอบแทนต่ำ ประกอบกับสถาบันและค่านิยมของสังคม ระบบอุปถัมภ์ ลักษณะเหล่านี้จึงส่งเสริมให้ผู้มีอำนาจและเงินทุนได้รับโอกาสแสวงหาส่วนเกินทางเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ธุรกิจที่สำคัญในระบบเศรษฐกิจไทยมีลักษณะการผูกขาด การผูกขาดด้วยอำนาจรัฐบาลหรือกิจการของรัฐ โดยเฉพาะธุรกิจสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของประเทศ เช่น ไฟฟ้า การขนส่ง การผูกขาดด้วยอำนาจตลาด ซึ่งเกิดจากขนาดการลงทุนและความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจที่มีการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับยากจน และมีการกระจายรายได้ระหว่างกลุ่มที่ไม่เป็นธรรม กลุ่มที่มีจำนวนน้อยมีรายได้สูง แต่ในขณะที่กลุ่มใหญ่เป็นเกษตรกรหรือประชาชนที่มีรายได้ต่ำ และระดับรายได้ของทั้งสองกลุ่มมีความแตกต่างกันมาก การพึ่งพาอาศัยและการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจ เป็นความสัมพันธ์กันระหว่างผู้ประกอบการธุรกรรมต่างๆ ที่นำมาซึ่งผลิตภัณฑ์หรือสินค้าบริการ กับผู้ให้ปัจจัยการผลิตคือครัวเรือน รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่มีต่อรัฐบาล ธนาคารพาณิชย์ ที่ส่งผลต่อการสร้างรายได้ให้กับประเทศ ทำให้เกิดการหมุนเวียนของรายได้ เป็นการพึ่งพาสินค้า พึ่งพาการลงทุน พึ่งพาเทคโนโลยี พึ่งพาทรัพยากรต่างๆ ซึ่งกันและกัน จากการพึ่งพาอาศัยดังกล่าว สามารถพิจารณาจากความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในวงจรทางเศรษฐกิจภายในประเทศของหน่วยเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบไปด้วย ครัวเรือน หน่วยธุรกิจ และหน่วยรัฐบาล ที่ทำหน้าที่สัมพันธ์กัน เกิดขึ้นเป็นวงจรทางเศรษฐกิจ โดยหน่วยครัวเรือนจะประกอบไปด้วยเจ้าของปัจจัยการผลิตและผู้บริโภค รัฐบาล หน่วยธุรกิจ หรือผู้ผลิต การลงทุนในการผลิตสินค้าและบริการ จากรูปจะเห็นว่า หน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือนจะต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาล และทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนสินค้า โดยที่หน่วยธุรกิจจะจำหน่ายสินค้าและบริการให้กับหน่วยครัวเรือน หน่วยครัวเรือนก็จะจ่ายค่าบริการจากการได้รับการบริโภคสินค้าและบริการ การแข่งขันกันทางเศรษฐกิจ หมายถึงการที่หน่วยผลิตต่างๆ สร้างความสามารถในการแข่งขัน เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ให้กับธุรกิจของตน อาจเป็นการแข่งขันทางด้านราคา ด้านคุณภาพ หรือด้านการให้บริการ ทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันในทางเศรษฐกิจ ผู้ผลิตจึงควรผลิตในสิ่งที่ตนได้เปรียบ และสามารถที่จะผลิตสินค้าหรือบริการแตกต่างจากผู้ผลิตรายอื่นๆ ด้วยต้นทุนต่ำกว่า หรือมีคุณภาพสูงกว่า ผู้ผลิตจะพยายามสร้างขีดความสามารถการแข่งขัน ซึ่งเป็นฐานรากของเศรษฐกิจในปัจจุบัน ปัจจัยที่ทำให้ผู้ผลิตสามารถแข่งขันทางเศรษฐกิจกับผู้ผลิตรายอื่นได้ สามารถใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้แก่ เทคโนโลยีการผลิต ผู้ผลิตที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากกว่า จะได้เปรียบในการแข่งขันทางเศรษฐกิจกว่าประเทศที่ไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยี ทรัพยากรการผลิต เนื่องจากลักษณะทางกายภาพ ภูมิประเทศ ภูมิอากาศแตกต่างกัน ทำให้มีทรัพยากรการผลิตแตกต่างกัน รวมไปถึงคุณภาพของประชากรที่จะส่งเสริมและสามารถผลิตสินค้าและบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยต้นทุนต่ำ เงินทุน ผู้ผลิตที่มีเงินทุนมาก หรือสามารถหาแหล่งรายได้หรือแหล่งทุนได้ง่าย เช่น บริเวณศูนย์กลางทางการเงิน ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดี ก็จะเกิดประสิทธิภาพในการผลิต ประสิทธิภาพในการผลิตทำให้สินค้าหรือบริการของตนเอง มีความแตกต่างจากสินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตรายอื่น อาจจะใช้วิธีการโฆษณาและพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการ ปัจจัยทางด้านอื่นๆ เช่น การเมือง การออกกฎหมายเพื่อสนับสนุนการผลิต การลงทุนและสนับสนุนจากภาครัฐบาล ทำให้ได้เปรียบในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ